ของครับอันนี้ตลาด อยู่ที่ธาตุพนม มีเขียด
ใบตองเบิดแล้วบ่หมู่
แมงดาแมงซ้อนโอ้
จักมาเบิ่งแน่
คือ
7 ตัวร้อย นับเบิ่งแน่
เจ็ดตัวร้อยจักตัวร้อย
7
เจ็ดตัวร้อย ต้องหาตัวผู้บ่
หาตัวผู้ใส่ข่อย
บ่เออตัวแม่บ่เอา
เอาอยู่ผสมกัน
เอาบ่
อยากไปเหี่ยวมัน
เออเอาไปเลี้ยงบ่
บ่เสียมือเฮ็ดแจ่วนี่แหละ
เฮ็ดแจ่ว เจ็ดตัวร้อยโอ้ตัวละ3 บาทโอเคแมงดานะครับเนี่ยมีหดต่อ โอ้โหไข่มดแดง กระปูแดง โอ้เผือกลูกใหญ่ๆเลย โอ้ป่ากันหลาย มีน้องวัวมี นี่ตลาดริมโขงวันนี้ เฮ้ยเมื่อกี้ทำสวยเลยนะ มี ร้านอาหารอยู่ข้างหลังนะครับเด้อโอ้มีระเบียงออกไป มีไอ้นี้สะพานออกไปนะครับเด้อ ตัวนี้สวยสวย สวยงามมากนะครับเนาะ นี่มีร้านอาหารมีซุ้มร้านอาหารข้างล่าง ครับ ข้างบนเป็นตลาดนะครับเนาะมีแมงดา
ตั๊กแตนครับ
โอ้
ตั๊กแตน
มีตั๊กแตนนะ
350โลนึงครับ
โอ
ตั๊กแตนเขาเลี้ยงหรือบ่
้ ตั๊กแตนทั้งหมด
ตั๊กแตน
<laughs> สิเมื่อแล้ว โอ้หลายแท้
4 กอง 50จ้าขายเลแล้วจ้าเลแล้วจ้า
ครับ ครับ
ซื้อซอยแน่
4 กอง 50เนี่ย <laughs> ปลาก็หลายหลายครับเนาะ ของหลายๆขายดีบ่10 บาท พอได้ขายอยู่ <laughs> ขายแม่ค้าเก่งอยู่แล้ว อยู่ตลาดธาตุพนมนะครับเด้ออยู่ตลาดธาตุพนม ตลาดนัดวันจันทร์นะครับ อยู่ที่อำเภอธาตุพนมนะครับเนาะ โอ้ยของ มีหลาย น้องวัวน้องควาย
ออกเด้ บางทัศนียภาพฝั่ง
มีหน่อไม้มีกระปูโอ
หมูปิ้งบ่จ้ามา
้ มีหน่อไม้ครับเด้อหน่อไม้ไร้คักอีหลี ร้อย
ใช้ถุงแค่นั้นมาคอยสิเลือก
โลละ180
พอรถไฟผ่านก็ไม่ใช่ว่าเจริญนะรถไฟไม่ใช่ทาง
หลายเยอะ อืม เขาเอิ้นหนูหยังเลยครับ
หนูหวายจ้ะ
หนูหวายเนาะอ๋อ
หนูหวายหางยาว
เนาะ
อยู่น้ำคูน้ำกกใหม่
ตัวละ100คนเยอะนะครับ ตลาดนะครับอยู่ที่ตลาด มีตั๊กแตนโอ้ปลา
อันนี้เผือก
มีปลาบูนะครับเนาะปลาบู อะไรเป็นตาย้านเนี่ย
ไปก่อนเที่ยวหน้าจังเอา
อันนี้มัดเท่าเลยกับมัน
จังมาเท่าใดค่ะหันเขาซื้อหมดแล้วว่าซั่น
มัดจากบาทเลยครับ มัดหนึ่งอ๋อ
เอามาแล้วมัน
ฮะ
ซุ่มเขาสานเป็นเนาะเขาไปสาน
เหมาหมดแล้วบ่ เออ
คักเนาะ
ล่ำรถล่ำเฮือพุ่นล่ะ
ค่ะ
เขาส่งอยู่แต่เช้าๆยังบ่
มัดละ70นะครับเนาะ
อืม
อ๋อ
เขาเจ้าเอาซุ่มเอาไปสานเฮ็ด
อันนี้บ้านผมเอิ้นแขมเนาะ
เอาอันนี้ละ
เท่ค่ะ
เอิ้นแขมเอาไปเฮ็ดไม้กวาด
จ้าไปเฮ็ดไม้กวาด
ไม้กวาดไม้ฟอยโอ้แม่ค้าเพิ่นเหมามาแล้วครับผม
ไปมันนะ
แล้ว นี่ก็มักแต่น้องนี่แหละเนี่ย
นั่นได้แล้วพ่อแล้วได้แนว
อันนี้หอยกับกี้เนาะ
ไหมกับกี้สมัยโบราณมาแต่กี้
เอาขายกองเท่าใดเนี่ย
10 บาท
กองละ10 บาท
แม่น
โอ้โหพี่น้องคือขายถูกแท้ดีนะ
อ้าวคันว่าแพงก็คือแพงแท้ซุเปอร์เลยบ่จักแนวขายบัดนี้พี่น้อง
ขายซ้ำนี่แหละไปลองเบิ่ง
เอ อโอเคเลยอายุไกล
เจ้ากินแล้วเจ้าสิมาถามหาบัดนี้นะ
เออ
มันแซ่บกว่าหอยอันแนวอื่นอีกหอยนี่นะเอาไปพัดไปขั่ว
เออ เนาะ
ใส่ใบผักบัวนะ
เออกองละ10 บาทเท่านั้นพี่น้อง
กองละ10 บาท10 บาทพระอีสมนะผม พายเลี้ยงพายเลี้ยง
หลายเด็กหอยกับกี้ เอา3กองเลยนะครับนะ
เออ
บ่ตายนะ
บ่ตายจ้ะ
นี่แต่
ชูนมันมากระงับเขารถนี่
บ่
ไปเทใส่น้องไว้นะอุ้ยย่างมาแล้วนะมันออกแม่เทลูก
ไม่หยัง
อ๋อ 10 บาทเด้
เอาเทใส่น้องเด้
<laughs> จ้า
เอามากองอีกเลย
ได้เลยครับเอามากองเด้อ เพิ่นขายปลาคอ
ขาว
<laughs> เอ้ย ตกใจไปเลย
เอาเพื่อนใส่นี่นะบอก
โอเค มีหอยมีปลา ครับ มาประได้เลย ครับอันนี้ตลาดนะครับ วันจันทร์แล้วอยู่ตลาดเอนี่ครับเนาะอยู่ในตลาดธาตุพนมครับ ครับ มีน้ำพริกด้วย
เป็นระเบียบเรียบร้อย ตรงนี้กฎกติกา บ่แม่นใครจะจอดไว้รับอย่างเงี้ยเป็น
ปลาตัวยังใหญ่เลย
เป็นคนมีกฎ
<laughs> ครับโอเคนะครับเนาะ อันนี้ก็จะได้เอาหอยมาปล่อยนะครับเนาะ ที่ซื้อมาจากตลาดเมื่อกี้ มีตายบ้าง <laughs> ไม่ตาย นะโอเค ตายกี่ตัว2ตัว นะตามเหตุตามปัจจัย โอเคครับได้บุญร่วมกันนะครับเด้อ